สำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรมนะครับก็ชี้ว่าหากเงินบาทแข็งค่าตลอดปีก็จะทำให้ จี ดี พี ภาคอุตสาหกรรมขยายตัวลดลงเกือบครึ่งเลยครับ นายหทัยอู่ไทยนะครับรองผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรมกล่าวถึงผลกระทบจากเงินที่แข็งค่าขึ้นในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี ห้าหก เมื่อเทียบกับปี ห้าห้า ที่แข็งค่าขึ้นร้อยละ สี่จุดศูนย์ห้า ว่าจะส่งผลกระทบให้มูลค่าการส่งออกสินค้าอุตสาหกรรมในช่วง สอง เดือนแรกปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ลดลงกว่า สามหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย ล้านบาท และคาดว่าถ้าเงินบาทยังแข็งค่าระดับนี้ตลอดปีนี้ก็จะส่งผลให้มูลค่าการส่งออกสินค้าอุตสาหกรรมลดลงสูงกว่า สองแสนสามหมื่นสองพัน ล้านบาท ทำให้ จี ดี พี ภาคอุตสาหกรรมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ลดลงร้อยละ สองจุดเจ็ดสอง จากเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้ที่ร้อยละ หก ก็จะเหลือนะครับร้อยละ สามจุดสองแปด สำหรับกลุ่มที่ได้รับผลกระทบมากอย่างเช่นยางและเฟอร์นิเจอร์ เพราะว่ามีการส่งออกมากแต่ใช้ประโยชน์จากการแข็งค่าของเงินบาทในการนำเข้าน้อย ส่วนกลุ่มที่ส่งออกมากและนำเข้ามากผลกระทบจะไม่ชัดเจนนะครับ ได้แก่อุปกรณ์การแพทย์ อัญมณี เครื่องจักร และอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ กลุ่มที่ได้ประโยชน์ก็คือกลุ่มส่งออกน้อยนะครับ แล้วก็นำเข้ามากนั่นเองนะครับ